พบเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ ของวันที่ 14 พฤษภาคม 65 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานี ปากท่อนะครับ ก็อยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็มีห่วงทางสะดวกนะครับ มาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อีกสักครู่ก็จะมีขบวนรถ วิ่งผ่านนะครับเป็นด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ 17:53 น.นะครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็วิ่งช้ามากเลยนะครับ วันนี้ก็ใช้ฮิตาชิหมายเลข 1 เลยนะครับ number 4501 นะครับ ครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังข้ามกันอยู่นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องหลีกกับ ธรรมดา 262 ที่บ้านกูบัวแล้วนะครับ เพราะวันนี้ ขบวน 262 ตอนนี้ยังไม่ออกจากสถานีหัวหินเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาเรื่องหัวรถจักรหรือเปล่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ